วันเนี้ยยศได้รับเงินเดือนครั้งแรกในชีวิต พ่อคิดว่า สงสัยจะเอาเงินไปจัดหนักกับเพื่อน แม่คิดว่า เลี้ยงแฟนแน่ๆน้องคิดว่า ถอยสมาร์ทโฟนชัวร์แต่ความจริงแล้ว
ผมเอาเงินให้พ่อแม่ แล้วเอาไปคืนกยศครับ รุ่นน้องจะได้เรียนต่อ และมีเงินเดือนเหมือนผม
รับผิดชอบแบบนี้เป็นใครก็ยกย่อง คืนเงินกยศที่ธนาคารกรุงไทยและธนาคารอิสลามทุกสาขาก่อน 5 กรกฎาคมนี้
ผมยังงงๆอยู่เลยว่า อะไรที่ทำให้ผมตัดสินใจมาถึงที่นี่ มารู้ตัวอีกที คนกลัวน้ำอย่างผม ก็หลงรักทะเลไปซะแล้ว แม่คงประหลาดใจอย่างหนัก ถ้ารู้ว่าลูกชายขี้เซาตื่นเช้าได้โดยไม่ต้องปลุก แก่นแท้ของชีวิตหาได้ที่ไหน ผมรู้แล้วครับ ผมว่าความงามของธรรมชาติมันมีพลังบางอย่างที่ทำให้เราลืมเหนื่อย เรื่องราวมหัศจรรย์และความทรงจำดีๆ คงเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าวันนั้นผมไม่ตัดสินใจว่า
วันนี้เที่ยวไทยให้สนุก แล้วเติมความสุขให้ชีวิต การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับกลับมาสู่รายการมองรอบทิศนะฮะที่สถานีวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีครับถ้าเผื่อใครที่ชมอยู่นะทุกวันพุธเราจะเจอกันกับรายการนี้เวลา 15:30 น.เวลาโดยประมาณจนถึงเวลา 16 นาฬิกานะครับกับทีมงานสทท.อุบลราชธานีและก็ผลพรพันเพ็งนะครับเป็นผู้ที่ดำเนินรายการครับกับวันนี้วันพุธที่ 15 พฤษภาคม 2556 ครับ และก็ทุกวันพุธจะเป็นการจับมือกันนะครับระหว่างคณะบริหารศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและก็ทางด้านสทท.อุบลราชธานีจะเป็นการนำความรู้นะฮะจากคณะบริหารศาสตร์มาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนกับเรื่องราวของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการลงทุนหรือว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปหรือว่าจะเป็นการวางแผนการเงินนะครับหรือว่าการทำบัญชีของชุมชนและก็รวมทั้ง วันนี้ครับก็จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเดิมครับแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังเรื่องราวดีๆขอแจ้งนิดหนึ่งก็แล้วกันในเรื่องราวของสภาวะเศรษฐกิจประจำวันของวันนี้ครับถ้าเผื่อใครที่จะซื้อทองคำวันนี้ราคาทองคำมีการปรับเปลี่ยนไปหลายรอบในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับตอนนี้ราคาขายทองคำรูปพรรณนะครับอยู่ที่บาทละ 20,350 บาทครับส่วนราคาขายทองคำแท่งอยู่ที่ บาทละ 19,950 นะครับราคาก็ยังคงทรงตัวแล้วก็ดูแนวโน้มจะดูว่าราคาถูกลงด้วยนะครับ ส่วนอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศหลังจากที่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะของ ทางด้านคนที่คุมนโยบายการเงินและก็การคลังพูดคุยกันเมื่อวานนี้ครับก็มีการคุยกันมาหลายรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสภาอุตสาหกรรมหอการค้าท่านกิติรัตน์ ณ ระนองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็รองนายกฝ่ายเศรษฐกิจด้วยพูดคุยกับทางท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยครับดูเหมือนว่าวันนี้ราคาเงินบาทเราจะอ่อนตัวลงเล็กน้อยอาจจะเป็นเพราะว่านักลงทุนอาจจะมีความเกรงว่าจะมีการออกมาตรการพิเศษออกมาครับ อัตราซื้อ1ดอลลาร์นะครับวันนี้เท่ากับ30บาท7สตางค์ครับส่วนอัตราขาย1ดอลลาร์เท่ากับ29บาท38สตางค์ถือว่าราคาอ่อนตัวเล็กน้อยนะครับนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของสภาวะการซื้อการขายนะฮะส่วนทางด้านผู้ที่เป็นพ่อค้า ค้าขายยางพารานะครับวันนี้ราคายางพาราก็ยังคงทรงตัวอยู่ครับราคายางแผ่นดิบราคาท้องถิ่นนะครับกิโลกรัมละ81บาท50น้ำยางสดกิโลกรัมละ82บาทแล้วก็ราคาที่ราคากลางหาดใหญ่นะครับ ยางแผ่นดิบกิโลกรัมละ83บาท60นะครับยางแผ่นรมควันชั้น3กิโลกรัมละ88บาท11สตางค์ส่วนราคาส่งออก FOB ที่ท่าเรือคลองเตยนะครับราคากิโลกรัมละ89บาท80สตางค์ก็ถือว่าเป็นราคาที่อ่อนตัวจากเมื่อวานนี้เล็กน้อยครับแต่ถามว่าราคานี้พี่น้องประชาชนพอใจไหมถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อนนี่ก็กิโลกรัมละ120บาทครับตอนนี้เหลือเพียงแค่89บาทก็โอเคละขนาดนี้ประมาณนี้แหละครับผมถ้าเผื่อต่ำกว่านี้ไปคงจะลำบากแล้วครับผมนะฮะหลายคนก็คงจะอึดอัดหาวเลยนะฮะในเรื่องราวของการซื้อการขายครับ สำหรับวันนี้เนื่องจากว่าเป็นวันพุธนะฮะก็จะเป็นการพูดคุยกันวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากทางด้านอาจารย์อติชนทองปนครับท่านเองเป็นอาจารย์ประจำสาขาการเงินการธนาคารของคณะบริหารศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจะมาพูดคุยกันเรื่องราวของการวางแผนว่าหลังจากที่เราจะเกษียณอายุราชการนี่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนควรจะมีการวางแผนอย่างไรโดยเฉพาะคนที่จะ early retire หรือว่าคนที่เกษียณแล้วนี่คิดว่าออกมาแล้วนี่จะสามารถอยู่ได้อย่างปกติสุขไหมวันนี้จะพูดคุยกับอาจารย์อติชนทองปนนะครับตอนนี้ท่านเองก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมครับ อาจารย์อีกหลายปีไหมครับกว่าจะเกษียณนี่ฮะ
ของผมก็อีกประมาณ25ครับ
โอ้โห
ครับผม
<chuckles> คนที่จะวางแผนการเกษียณนี่ควรจะวางแผนอายุประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
จริงๆจริงๆนะครับต้องเรียนภาพรวมก่อนนะครับว่า
ครับ
เรานะเข้าใจผิ
ฮะ
ดในคำว่าการเกษียณอายุนะครับคือคำว่าการเกษียณอายุเนี่ยเรามองว่าแก่ๆ
อืม
เราค่อยเตรียม
อืม ครับ
นะครับแต่ในโลกของการเงินจริงๆเนี่ย มันไม่ได้มองเรื่องของอายุอย่างเดียวนะครับมันมองในเรื่องของชีวิตหลังวัยเกษียณ
ครับ โอ้ครับผม
กับเรื่องเงินที่ออมไว้
อืม
ที่จะใช้หลังวัยเกษียณ
ครับผม
นะครับเรียนอาจารย์ตรงๆว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับประเทศไทยเข้าสู่ภาวะเขาเรียกว่าเป็นสากลมากขึ้น
ครับ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่สากลเนี่ยระบบราชการก็จะมีสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับภาคเอกชน
อืม ครับผม
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยก็เริ่มปรับตัว
ครับ
นะครับอย่างมหาลัยอุบลเองเนี่ยพนักงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย
ของรัฐ อืม
ก็คือจะไม่ได้เงินบำเหน็จบำนาญเหมือนข้าราชการ
เป็นอาจารย์เป็นอาจารย์คู่สัญญาอะไรประมาณนี้นะฮะเป็นเหมือนกับเป็นลูกจ้างแต่ว่ามีการทำสัญญา5ปี5ปีต่อครั้งแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ฉะนั้นหมายความว่าอย่างอาจารย์มหาวิทยาลัยเองอย่างผมเนี่ยนะครับถ้า60ปุ๊บถ้าไม่มีเงินออม
ครับ ฮะ จบเลย
จะอยู่ยังไง
ครับผม
ครับก็เลยอยากจะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้เล่าสู่กันฟังว่าจริงๆแล้วการวางแผนการเกษียณเนี่ยมันจะไม่ใช่ว่า45ค่อยคิดนะครับ
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มทำงาน
ครับ
นะครับเราควรคิดได้แล้วว่าเราจะเกษียณอายุอย่างไร
คือวันแรกที่ทำงานก็วางแผนได้เลย
ได้เลยครับ
ครับผม
ครับผม
โทษนะแล้วถ้าเกิดคนตอนนี้อายุสัก45ปีแล้วนี่ มันจะมาเริ่มวางแผนนี่พอได้ไหมฮะ
โอเคครับ
<chuckles> ครับผม
อย่างนี้นะครับหลักการวางแผนการเกษียณที่เหมาะสมนะครับสิ่งแรกครับอาจารย์เลือกเลยครับ1อาจารย์จะเกษียณตัวเองตอนไหน
ฮะ ฮะ ครับ อืม60ปี 55ปีหรือ50ปี
อ่า ครับ ผมยกตัวอย่างเช่นอย่างเอกชนเนี่ย
ครับ
นะครับเขาบังคับเลยว่า55
ต้อง
คุณก็ต้อง
early ต้องออกแล้วนะ retire แล้วอืม
ออกละครับถ้าเป็นข้าราชการ
ครับ
ก็จะเป็น60บวก2ก็คือบวก5
อ่า ครับผม
ก็คือบวกได้อีก5ปีสำหรับผู้ที่
ครับ
มีศักยภาพนะครับก็เป็นข้าราชการที่ต่อได้อีก1ครั้ง
อ่า ครับผม
นะครับแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปนะครับพนักงานเอกชนเองนะครับลูกจ้างประจำเองเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่55นี่เอกชนนะครับ
อืม ฮะ ครับ
ถ้า55ปุ๊บ เขาจะเกษียณละคือ
อืม
คุณไม่อยากเกษียณคุณก็จะถูกเกษียณ
ครับผมเขาจะหาทางบีบให้คุณเกษียณ
ครับผม ออกแน่นอนเพราะตามกฎระเบียบนะครับตามกฎระเบียบของบริษัทเอกชนโดยทั่วไปก็คือ 55ปี
<chuckles> ครับ อ่า 55 ปีเองอืม
ครับถ้าเป็นหน่วยงานราชการก็จะ60
55ถึง60
ครับผม
ครับผม
หมายความว่าสมมติว่าตอนนี้ผมทำงานเอกชนถือ
ครับ
ว่าเป็นพนักงานของรัฐก็เหมือนเอกชนนะครับ35ปี
ครับ
ผมมีโอกาสอีก55ก็คือ20ปี
อืม
นะครับอันนี้ถูกบังคับ
ฮะ
เราถูกบังคับแล้วแต่ถ้าสมมติผมวางแผนตั้งแต่สมมตินะครับเรียนจบเลย
ฮะ ครับ
จบป.โทมา25ผมวางแผนละ
ฮะ
ผมจะทำงานในหน่วยงานราชการ60 แปลว่าผมมีเวลา35ปี
อืม โอ้โหนี่เป็นคนที่มองการไกลมากนะฮะ
นะครับเราก็ต้องมองว่าเรามีเวลาทำงานคือเวลาทำงานจริงๆ
ครับ
แค่35ปีนะครับอันนี้ขั้นตอนที่1 ต้องกำหนดก่อนครับว่าจะเกษียณเมื่อไหร่
ครับ ครับ ต้องบอกตัวเองหนึ่งคือ55หรือ60
60
อายุของการทำงานอยู่กี่ปีนะฮะนี่ต้องกะเกณฑ์ให้ได้ก่อน
ต้องดูก่อนครับ ครับตอนนี้ต้องดูก่อนเพราะว่าพูดถึง
ครับผม
เนื่องจากว่าเราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลยนะครับฉะนั้นเมื่อตอนนี้
ครับ
ผม40กว่าวางแผนได้ไหม ไม่วางก็ต้องวางครับ
ครับผม
คือผมต้องพูดอย่างเงี้ยครับคือทันไม่ทันก็ไม่รู้แต่ต้องเริ่มแล้วครับผม
ฮะ งั้นเดี๋ยวผมถามให ม่ถ้าเผื่อไม่วางแผนเลยนี่จะเกิดอะไรขึ้น
อ่า
ก็เรียกว่ากลับไปตายดาบหน้าแบบนี้
การไม่ อ่า ถ้าไปตายดาบหน้านะครับผมไม่ใช่หมอลักษณ์ฟันธงนะแต่ผมฟันธงได้เลยว่าตายจริง
อ่าฮะ ตายสมใจแน่ <laughs> ครับผมโอ้
ตายสมใจแน่ครับไม่ต้องอะไรเลย
<laughs> ตากล้อง
นะครับ
ผมนั่งดมยาเลยครับผม
ขั้นแรกนะครับอย่างที่บอกก็คือว่ากำหนดอายุก่อน
<laughs> ครับ ฮะ
นะครับขั้นที่2ครับประมาณเวลาครับหลังเกษียณอายุ กะว่าจะอยู่อย่างมีความสุขกับลูกหลานเนี่ยกี่ปี
อืม อืม
นะครับสมมุติว่าจะอยู่สัก 75 80 สมมติว่าเป็นเอกชนใช่ไหมครับเอกชน55คุณอยู่อีก75 คือต้องอยู่อีก20 ปี
จาก 75 ปีหรือ 80 ครับ ฮะ โอ้โหก็ประมาณ 20ปีต
ครับโด้ยที่
องมีเงินสำรอง
ใช่ครับโดยที่คุณไม่มีบำเหน็จบำนาญนะ
อืมไม่มีรายได้เลย
ไม่มีอะไรเลยนะ
มีแต่รายจ่าย
ครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องวางแผนละ
ครับ
ว่าคุณจะอยู่อีกกี่ปีนะครับขั้นตอนที่3ครับกำหนดรายจ่าย
อืม
ว่าเกษียณไปแล้วคุณจะใช้เงินเดือนละเท่าไหร่
ครับ
ครับกำหนดเอาง่ายๆเช่นสมมุติว่าเดือนละ 20,000 ใช่ไหมครับปีละ 200,000 ตีง่ายๆตัวเลขคร่าวๆนะครับ
ฮะ ครับผม
10 ปีคือ2 ล้าน20 ปีคุณจะอยู่ถึง75คุณต้องมีเงิน4 ล้านเป็นอย่างต่ำ
เก็บสำรองไว้นี่คืออย่างน้อย4 ล้าน
ครับจะต้องมีเงินอย่างน้อย
แต่ว่าถ้าเผื่อมากกว่าเดือนละ20,000ความหมายคือต้องเก็บมากยิ่งขึ้น
ๆใช่ครับ
ทีนี้โดยปกติแล้วนี่ถ้าเผื่อบังเอิญว่าเขามีหลักเกณฑ์ไว้ว่าถ้าเผื่อตอนที่คุณเอาเงินเดือนสุดท้าย
ครับ
อย่างเช่นผมนี่เคยได้เดือนละ50,000นะฮะ
ครับ
ผมก็ต้องควรจะมีวางแผนในการใช้จ่ายเงินอย่างน้อยก็ควรจะใกล้เคียงกับตัวเลขเดิมคือเดือนละ50,000หรืออย่างน้อยคือเดือนละ30,000
อ่า ครับ
คุณต้องคิดว่า30,000นี้ปีหนึ่งเท่าไหร่20ปีอีกเท่าไหร่นี่ต้องคิดคล้ายๆแบบนี้เลย
คิดแบบง่ายๆนะครับอันนี้คิดแบบง่ายๆเพราะว่า 1ข้าวของแพงขึ้น
ง่ายๆเลย ครับผม ครับ
2ภาวะเศรษฐกิจก็ไม่ใช่ว่ามันจะนิ่งแบบนี้ นะครับเกิดมีอุบัติเหตุอุบัติภัย
ครับ เจ็บป่วย
อะไรขึ้นมาใช่ไหมครับเรื่องอย่างเรื่องสุขภาพหรือเรื่อง
อืม
เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันการเมือง
อืมฮะ
เหตุการณ์ในเรื่องของการประท้วงหรืออะไรที่ทำให้เศรษฐกิจมันผันผวนเนี่ย
อืม
มันก็จะมามีผลอีก
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ต้องคิดก่อนเลยว่าเราจะต้องเตรียมเงินไว้เท่าไหร่นะครับกับชีวิตที่เราจะเหลืออยู่ทีนี้ข้อสุดท้ายแล้วครับเมื่อเรารู้แล้ว
อืม ครับผม ฮะ
ถึงตรงนี้เราต้องวางแผนแล้วครับ
ครับ
ว่าเงิน4 ล้านบาทตอนนี้อายุ40แล้วนะ
ครับ ฮะ
เหลือเวลาสมมติเอกชนเหลืออีก15ปี
ครับ
คุณจะอยู่ถึง75คุณเตรียมหรือยัง
อืม
นะครับคุณเตรียมหรือยังอันนี้คือสิ่งที่เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าคือเราชอบมองข้ามครับอาจารย์เราชอบมองข้ามเรื่องนี้
ครับผม โดยธรรมชาติของคนไทยเรานี่คือมีการวางแผนไหมถามจริงๆฮะ
โอเคครับผมเล่าอย่างนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับอันนี้มันเป็นงานวิจัยนะครับเป็นงานวิจัยของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับทำงานวิจัยออกมาว่าในเรื่องของการวิจัย
โดยธรรมชาติ ฮะ ครับ
จาก สุ่มจากคนประมาณ 3,000 คนในเรื่องว่า
ครับ
คุณมีการวางแผนการเกษียณอายุไหมนะครับสิ่งที่เขาได้มาคือ7ประการที่ทำให้คุณล้มเหลวในการวางแผนการเกษียณอายุตัวเอง
อืม
มี 7 ประการ
7ประการครับผม
นะครับ ประการที่1ครับ
ครับ
อันนี้ชัดๆเตรียมตัวช้าครับ
เตรียมตัวช้า
50แล้วเพิ่งมารู้ตัวเอ้าเหรอ
เพิ่งมานึกได้
40แล้วเฮ้ยต้องวางแผนแล้วใช่ไหม
<laughs> ครับ
นะครับข้อแรกเลยคือเตรียมตัวช้า
ประการแรกคือ เตรียมตัวช้า
ครับเตรียมตัวช้ารู้สึกตัวช้า
รู้สึกตัวช้า ครับผม
นะครับข้อที่1ข้อที่2นะครับ ก็จะมองว่าหลังเกษียณไปแล้ว
ลูกหลานน่าจะเลี้ยง
นะครับ ไม่ครับหลังเกษียณไปแล้วชีวิตหลังวัยเกษียณกับก่อนเกษียณไม่น่าจะต่างกันมาก เหมือนที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์เคยมี 50,000 หลังเกษียณอาจารย์ก็จะมี
อืม
4-5 หมื่น ซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิด
อื
นะครับผมยกตัวอย่างเช่นข้าราชการบำนาญเนี่ย
ม ครับผม
นะครับเงินรายได้ที่ได้จริงๆนะครับ
ครับ
ก็คือ60เดือนย้อนหลังก่อนเกษียณ
ครับ
หาค่าเฉลี่ย
อืม
พอหาค่าเฉลี่ยปุ๊บนะครับถ้าสมมุติจะเอาเงินบำนาญ
ครับ
ครับก็คูณด้วยอายุราชการหาร 50ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเช่นเงินเดือน
ฮะ แล้ว
30,000
แล้วยังมีปัญหาอีกนะถ้าเผื่อเป็นสมาชิกกบขได้น้องไปอีกนะ
ใช่ครับก็จะมีเรื่องหนี้สินอะไรเป็นภาระอีกฉะนั้น
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
เงิน 30,000 ผมตีง่ายๆนะครับโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยพอคูณอายุราชการเช่นคุณเริ่มต้นตอน
ฮะ
40 คุณมีอายุราชการแค่20
อืม
ปี
ครับ
ใช่ไหมครับ 600,000 หาร 50 คุณจะเหลือเดือนละ
อืม
13,000 นะ
จาก30,000
ครับ
เหลือแค่13,000
เหลือแค่ 13,000 นะครับฉะนั้นถามว่าชีวิตก่อนเกษียณ 30,000 บาท กับหลังเกษียณเหลือ 13,000
ปรับตัวได้หรือเปล่า
ปรับตัวได้หรือเปล่า ซึ่ง
อืม
คนส่วนใหญ่ไม่ได้คิด แบบว่ามันจะห่างกันขนาดนั้นก็เลยไม่ได้เตรียมความพร้อมครับ
อืม ครับผม
อันนี้คือข้อที่2นะครับ
ครับผม
ข้อที่3นะครับไม่มีความเข้าใจนะครับเช่นผมยกตัวอย่างง่ายๆครับออมเงินที่ไหน
ฮะ
ออมเงินที่แบงก์ผมบอกเลยว่านั่นไม่ใช่การออมนั่นคือการเอาเงินไปวางไว้ในที่ที่ปลอดภัยเฉยๆครับ
ครับ เพียงแค่เป็นการเก็บเงินไม่ใช่การออมทรัพย์
ใช่ครับมันเป็นแค่เอาไปวางในที่ที่ปลอดภัยเฉยๆโอเคครับอันนั้นก็คือเหมือนกับว่าเป็นรักษาความปลอดภัยแต่จริงๆแล้วการออมที่ถูกต้องมันต้องเป็นเรื่องของการลงทุน
ฮะ แทนที่จะเอาไว้ใส่ไหต่างฝังไว้ใต้ดินไปไฟไว้ที่แบงก์แทน ครับผม มันต้องมีประโยชน์งอกเงยขึ้น
มันจะต้องเอาเงินที่เราเก็บ
ครับ
หอมรอมริบเนี่ยไปต่อยอด
ครับ
เหมือนกับว่าให้เงินทำงานให้ได้
อืม
ซึ่งหลายคนเข้าใจผิด ในเรื่องนี้
ครับ
นะครับข้อที่4 นะครับ
งั้นเราเอาเงินไปซื้อทองคำได้ไหมล่ะทั้งนั้นน่ะ
ครับผม ซื้อได้ครับเพราะว่าทองคำเป็นการลงทุน
ซื้อทองคำซื้อที่ดินแบบนี้ครับผม
ได้ครับคือการลงทุนทุกรูปแบบ
อ่า หรือไปซื้อหุ้นแบบนี้ได้ไหม
ได้ครับได้ครับการลงทุน
ได้เหมือนกันอันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนเป็นการออมอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับไม่ใช่เป็นการเก็บเงิน
ครับเป็นการออมที่ทำให้สินทรัพย์หรือ อะไรครับเรื่องของเราไปซื้อหุ้นเนี่ยมันทำให้มันงอกเงย
อืมครับผมครับ
นะครับทำให้มันงอกเงยอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่าคนเราคนเก็บนะมีแต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะทำไมเงินเราไม่งอกเงยสักที
ครับ อืมครับผม
นะครับอันนี้ประการที่3นะครับประการที่4ครับประมาณการรายจ่ายตอนเกษียณผิ
ครับผม ผิดพลาดไป
ดพลาดไปคิดว่าตัวเองอยู่ได้
ครับ
15,000 เอ้ยอยู่ได้
สบาย
สบายก็เกษียณแล้วนี่ไม่มีอะไรเลย
อืม ไม่มีรายจ่ายอะไรดิ
ผมยกตัวอย่างง่ายๆแต่ว่ามีรถเบนซ์ ตอนทำงาน
อ่า
มีสินทรัพย์ใช่ไหมครับที่นี่รถพัง
ครับผม อ่ามันต้องซ่อมแซม
ผมเอาง่ายๆเลยนะ รถพังซ่อมรถอ่ะ
ครับ อ่า
กับเงิน 15,000 นึกภาพไหมครับคือถ้าเป็นพนักงานเอกชนป่วยล่ะ
ครับผม
ไม่มีสวัสดิการเลยนะครับโอ้
อุบัติเหตุเกิดขึ้นมาล่ะเกิดเป็น มะเร็งล่ะ
ครับอันนี้คือเราประมาณการผิดว่ามันไม่ใช่แค่ค่าอยู่ค่ากินนะชีวิตเนี่ย มันจะต้องเผื่อไว้เลยว่าไอ้15,000มันไม่ใช่แค่นั้น
อืม ครับ
คุณมี 20,000 25,000ไหม
อืม
เผื่อฉุกเฉินด้วยนะ
โอ้นี่อาจารย์ทำให้ผมกลุ้มใจมากที่พูดมาเนี่ยหลายข้อ
ผมก็กลุ้มเลยครับเรื่องนี้จริงๆเราต้องตระหนักครับ
<laughs> หลาย หลายข้อที่พูดมานี่ผมไม่ได้เคยทำเลยนะเนี่ย
เราต้องตระหนักครับเรื่องพวกนี้นะครับแล้วประการที่5นะครับประการที่5คือ
<laughs> ครับผม ฮะ
ประมาณอายุตัวเองน้อยเกินไป
ครับ
หมายความว่า75พอละ
บางทีอาจจะถึง90 ปี
มันใช่ครับคือบางทีเอ้าอยู่ 70ก็พอละ
อายุยืนยาวนี่ ทำบาปไว้เยอะเนี่ย
70ก็พอละไม่ครับบางที75
<laughs> ครับ
80คืออายุยืนมาก
ครับผม
ก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพปัญหาเรื่องรายจ่ายนานับประการ
เอาไม่เป็นไรก็รัฐบาลก็ให้เนี่ย60 ปีก็ให้600ไม่ใช่เหรอ
ครับ
เดี๋ยวก็ได้700 800ได้มาส่วนหนึ่ง
โอเคอาจจะคิดแบบนั้นนะครับซึ่งนั่นเป็นความคิดที่ทำให้การวางแผนเกษียณมันไม่ประสบความสำเร็จ
<laughs> ครับผม ประมาณการอายุยืนยาวน้อยน้อยเกินไป
ครับผม โอเคนะครับประการที่ 6ครับประการที่6คือคนไทยรวยสินทรัพย์
ครับผม ห้า
แต่จนเงินออม
รวยสินทรัพย์คือมีทรัพย์สินเยอะ
สมมุติครับเกษียณไปแล้วครับมีบ้าน
มีบ้านมีรถ
มีรถ2คัน
มีที่ดิน
มีที่ดินแต่เป็นที่ดินที่ไม่ได้รับการพัฒนา
มีลูก โอ้ทิ้งไว้ว่างเปล่า
คือเป็นที่ดินที่ซื้อไว้ไม่ได้เก็งกำไรครับเป็นที่ดินที่เห็นเขาจะขายก็คือซื้อไว้เผื่อไว้ทำนั่นทำนี่แต่พอจะขายจริงคำถามคือมีคนซื้อไหม
ครับผม อืม ฮะ ขายไม่ได้ อืม
นะครับทีนี้มองมาดูเงินออมทรัพย์เงินที่จะเก็บไว้ใช้ยามเกษียณเนี่ยกลับมีไม่เพียงพอ
ครับ ครับ อืม
คิดว่า1ล้าน น่าจะพอ
ครับ ฮะ
นะครับโอเคถ้าเราเป็นข้าราชการ
ครับ
มีบำนาญส่วนหนึ่งใช่ไหมครับอาจจะได้บำเหน็จส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
แล้วก็มีเงินออมอยู่ส่วนหนึ่ง
อืม
คำว่า1ล้านบาทถ้าอาจารย์ใช้แบบผมใช้คำว่าประหยัดจริงๆนะ
ครับ
ใช้เดือนละหมื่นเนี่ย
อืม
1ปีคือ100,000อาจารย์มีล้านหนึ่งอาจารย์อยู่แค่10ปีนะอย่างกระเบียดเกษียณนะครับ
10 ปีนี่คือเดือนละ 10,000 บาทเท่านั้นเอง
ถ้าเงินไม่งอกเงย
ครับผม
ครับอันนี้คือสิ่งที่เราประมาณพลาดไป
ครับผม
เราก็จะสะสมทรัพย์สิน
อืมแต่ไม่มีเงินสด
มากกว่าแต่เราไม่มีเงินออมใช่ครับ
สภาพคล่องไม่เกิด
ใช่ครับใช่ครับก็เหมือนที่ผมยกตัวอย่างรถพังเนี่ย
ครับผม ฮะ
เอาไงล่ะทีนี้
ก็ขายสิครับผม
นะ <laughs> ครับรถพัง
<laughs> ปั่นจักรยานแทน <laughs> ครับ
อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วข้อสุดท้ายครับก็คือ ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือข้าราชการเนี่ยนะครับจะมีปัญหาเรื่องของการก่อหนี้ระหว่างการก่อนเกษียณ
ครับ โอ
คือมีหนี้สะสม
้ ครับผม
พอมีหนี้สะสมปุ๊บพอเกษียณปุ๊บคาดว่าจะได้เงินนู่นนี่นั่นเหมือนที่อาจารย์ว่ามันลดลง
อ่า ฮะ ครับ
โดยที่เราเฮ้ย มันหายไปไหน
อืม
เพราะเราแบบก่อหนี้ของตัวเองในอนาคตมาใช้
ไม่ว่าหนี้สหกรณ์หนี้ธนาคารพาณิชย์อาคารสงเคราะห์นะครับผม
โอเคครับมา นานับประการ
ผ่อนบ้านผ่อนรถ
ประมาณนั้นครับนี่คือ7สาเหตุหลักที่ทำให้คนไทยนะครับวางแผนเกษียณแล้วมักจะไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ครับผม
อ้าวทีนี้ถ้าผมจะวางแผนจะเริ่มต้นยังไงทีนี้ถ้าผมจะวางแผนทีนี้ครับผม
ถ้าจะวางแผนใช่ไหมครับถ้าจะวางแผนกัน
จะทำยังไงทีนี้ แนวทางของการวางแผนทีนี้ครับ
แนวทางในการวางแผนนะครับ
ครับ
1ต้องรู้จักตัวตนก่อนครับ
ตัวของเราเองก่อน
ต้องรู้ตัวเราเองก่อนครับว่า
อืม
ถ้านะครับผมพูดง่ายๆหลักการของการออมเงินเนี่ยนะครับรายได้กับรายจ่ายถ้ารายได้นะครับไม่เพิ่มรายจ่ายลดได้ไหม
คือลดรายจ่าย
ลดรายจ่ายได้ไหม
เพราะมันมีเพียงแค่2ด้าน
ใช่ครับ
รายได้กับรายจ่าย
ที่เหลือมันจะเป็นเงินสะสม
ถ้าเผื่อรายได้เพิ่มไม่ได้ก็ต้องหาทางลดรายจ่ายให้ได้
ใช่ครับประเด็นที่หนึ่งสมมติมองแล้วขาฝั่งจ่ายไม่ได้หนี้รถหนี้บ้าน
ครับ ฮะ ฮะ
หนี้นู่นหนี้นั่น
ครับ
ค่าเทอมลูกไม่ได้ละมันคงที่รายจ่ายเนี่ย
ฮะ ฮะ
2 เดือนเดือนละ 20,000 ไม่ได้เงินเดือนเท่าไหร่ 25,000เอาไงเหลือ 500เหลือแค่
ครับเหลือเพียงแค่ 5,000
5,000 ทำไง
ครับผม
นะครับก็ต้องหารายได้เพิ่ม
เพิ่มทางด้านรายได้
ก็ต้องเพิ่มทางด้านรายได้
ระหว่างเพิ่มรายได้กับลดรายจ่ายน่าจะง่ายกว่ากัน
มันเป็นอย่างนี้ครับอาจารย์การเพิ่มรายได้มันเหมือนกับเราไปต่อสู้กับคนอื่น
อืม
เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากตัวเราเหมือนเราขายของ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเราไปเปิดขายของอยู่ตลาดเนี่ยไปขายหมูปิ้ง
ฮะ ฮะ ครับ
ถามว่าคนซื้อเนี่ยเราไปเรียกเขาตบหัวเขาซื้อได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ฮะ
นะครับแต่การลดรายจ่ายอยู่ที่เรา
สู้กับตัวเอง
สู้กับตัวเอง
อันนี้ง่ายกว่า
ฉะนั้นเทคนิคสำคัญที่สุดคือก็ลดรายจ่ายก่อน
แต่ง่ายกว่า
ครับ
ครับผม
ลองลดรายจ่ายก่อนทีนี้พอมันสุดละ
ครับถ้าเบื่อลดไม่ได้ก็ไปเพิ่ม ก็ไปเพิ่มรายได้
ค่อยไปเพิ่มรายได้
ขายยาบ้าแทนไหมเนี่ยฮะ
ครับ เพิ่มรายได้สุจริตครับไม่งั้นอาจจะติดคุกเอาครับผม
<laughs> ครับผมครับ <laughs> ครับผม
อันนี้ก็หลักการง่ายๆทีนี้นะครับพอสมมติว่าเราสามารถจัดการได้ละ
ครับ ครับ
ดีที่สุดคือลดรายจ่ายแล้วเพิ่มรายได้
อืม
นะครับโอเคอันนี้ไม่นับว่าอายุคุณจะวางแผนตอนไหนนะสมมติว่าจะตัดสินใจวางแผนเกษียณแล้วเนี่ย
ครับ
นะครับเราก็จะมีช่องว่างที่เป็นเงินออมอยู่ก้อนหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมครับทีนี้เงินก้อนนี้ครับจะเป็นเรื่องของการจัดสรรการลงทุน
อืม
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างหน่วยงานราชการหรือเอกชนเขาจะมีสหกรณ์
ครับ
ใช่ไหมครับสหกรณ์เนี่ยคนที่ไม่กู้ แล้วเอาเงินไปฝากนะครับดอกเบี้ยสหกรณ์สูงนะครับ
อืม ไม่ต้องเสียภาษีด้วย
นะครับดอกเบี้ยสหกรณ์สูงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับธนาคารพาณิชย์โดยทั่วไป
ครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยสหกรณ์น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบ5%
นะครับแบงก์ก็อยู่ประมาณ 2% อันนี้คือทางเลือกที่ง่ายที่สุดใกล้ตัวที่สุดแล้วนะ
ใช่ ครับ เอาเงินไปฝากกับสหกรณ์ออมทรัพย์
ครับแล้วก็ทนความยั่วยุของการกู้ให้ได้
อืม <chuckles> อันนี้นะดาวยั่วเยอะด้วยครับผม
ครับผม ฉะนั้นถ้าเกิดทนได้คือเอ้ยผมไม่ค้ำให้ใครนะสมมติเป็นเพื่อนกันสนิทกันค้ำให้เราหน่อยเฮ้ยเราไม่ค้ำเราฝากเฉยๆ
ครับ อ่า อ่า <chuckles> ครับผม
แต่ต้องทนให้ได้
วันนี้เสียเพื่อนแน่วันนี้
นะครับเอาไม่รู้เราต้องทนให้ได้นะครับว่าต้องทำความเข้าใจกัน
<laughs> ครับ อ่า
นะครับส่วนที่หนึ่งคือหาช่องทางที่สามารถ ทำให้เงินออมมันงอกเงยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่น
อืม ครับ
ให้ได้นะครับนี่คืออีกส่วนหนึ่งในขณะเดียวกันเองเงินที่งอกเงยเนี่ยนะครับก็ต้องหาทางทำให้มันงอกเพิ่ม
อืม
เช่นปีสมมุติว่าเราจะตั้งใจเก็บปีละแสน
ครับ
ใช่ไหมครับก็ต้องทำให้ได้ปีละแสน
อืม
สมมติว่าปีละแสน เหลืออีก20ปีเกษียณอายุอย่างน้อยๆคุณก็มี2ล้าน
ครับ อืม
นะครับอย่างน้อยๆก็มี2ล้านแต่เงินแสนที่เราฝากไปแต่ละปีมันไม่ได้วางไว้มันไม่ได้แช่ไว้เฉยๆเงินแสนมันก็งอก
ครับ มันก็เหมือนกับตัวหิมะกลิ้งมาจากยอดเขา
มันก็งอก
ครับผม
ใช่ไหมครับมันก็งอกเมื่อเราฝากทุกปีทุกปีเงินมันก็งอกไปเรื่อยๆเงินมันก็จะงอกไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันเองรายรับเราก็จะเพิ่มขึ้นเพราะหน้าที่การงานโตขึ้นอายุราชการมากขึ้นใช่ไหมครับคนที่รู้จักเรามากขึ้นงานที่เป็นงานพิเศษก็อาจจะมีเพิ่มขึ้น
ครับ เงินต้นก็พอกขึ้นพอกขึ้นพอกขึ้น อืม ครับ ครับ ฮะ อืมครับผม
นะครับอันนี้ก็จะทำให้ได้2บวก
ครับผม
ได้ 2แรงบวก
ฮะ
นะครับแต่ต้องวางแผนละ
ครับผม
ครับอันนี้คือสิ่งที่เหมือนกับว่าการวางแผน
ครับ
นะครับทีนี้ถามว่าเมื่อไหร่จะเกษียณล่ะ
อืม
นะครับเมื่อไหร่จะเกษียณ เมื่อเงินที่นะครับเราเก็บหอมรอมริบที่ไม่ใช่สินทรัพย์นะครับเช่นใบหุ้น
อ่า
พันธบัตรรัฐบาลนะครับเงินสหกรณ์ออมทรัพย์
ครับ ครับ
นะครับการทำอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าที่ดิน
ซื้อ ซื้อที่ดินอ่าครับผม
อะไรเงี้ยให้เช่าตึกอะไรพวกนี้นะครับ
ครับผม
เมื่อเงินก้อนนี้มันพอกับรายจ่ายที่อาจารย์จะใช้ต่อเดือน อันนั้นคือเหมาะที่จะเกษียณอายุครับ
อ๋อเมื่อไหร่ที่เรากะไว้ว่าถ้าเกิดเราต้องการเดือนละ30,000หลังเกษียณแล้วเรามีรายได้มาชดเชยคืออย่างน้อยคือเท่ากับเดือนละ30,000
ครับผม ครับผม
อย่างนี้คือพร้อมแล้วที่จะเกษียณ
เกษียณใช่ครับ
แต่ว่ากว่าจะได้30,000นี่คือต้องวางแผนมาเป็นระยะ
แต่ไม่นับสินทรัพย์นะครับอาจารย์
สินทรัพย์นี่คือเอาอันนี้เป็นแคชเป็นเงินสดเลย
เอาเฉพาะเงินนะครับ
เงินสดนี่คือเดือนละ30,000เข้ามาแน่นอน
ครับแล้วไม่ได้เอาเงินที่ลงทุนนะครับอาจารย์เช่นอาจารย์ลงทุนในหุ้นล้านหนึ่ง
ฮะ
ไม่นับเงินล้านนั้นนะครับ
อันนี้ถือเป็นเงินต้น
ถือเป็นเงินต้น
ครับผมเอาเฉพาะดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นต่อเดือนที่เกิดขึ้นมานี้
ผมกำลังจะบอกว่าเอาดอกเบี้ยที่เกิดขึ้นรายได้ที่เกิดขึ้นจากสินทรัพย์เหล่านี้รวมกันแล้วต้องเท่ากับ 30,000 นี่คือโอเคจบ
ถ้าเผื่อต้องการ50,000ก็ต้องมีเงินสดเข้ามาเดือนละ50,000
50,000 ที่เป็นดอกเป็นผลจากการลงทุนไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยออมทรัพย์ดอกเบี้ยหุ้นขายหุ้น
ครับผม ครับผม
ครับขายทองอะไรพวกนี้ครับอาจารย์นี่คือเหมาะละที่จะเกษียณ
ฮะ ตัวที่จะมีปัญหามากทำให้เราไม่สามารถออมเงินได้เนี่ยหลังจากที่มีการบางคนนี้วาง planning ดีมาก plan แล้วล่ะนิ่งอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ
นะฮะตัวที่จะมาทำลายการวางแผนของเรานี่คืออะไรครับทำให้เราไม่สามารถเดินตามแผนได้
โอเคนะครับสิ่งสำคัญของบ้านเรานะครับคือสิ่งสำคัญคือผมยกตัวอย่างหน่วยงานราชการเนี่ยเขาจะมีประเด็นเรื่องของการที่ให้เงินกู้
ครับ อืมครับผม
นะครับ มันก็จะเป็นปัญหาเพราะจริงๆแล้วเราต้องเข้าใจนะครับว่าเงินของตัวเองในอนาคตเวลา
อืม
หน่วยงานเขาให้ยืมเนี่ย
ครับ
มันคือเงินเรา
ฮะ
ในอนาคตที่เราควรจะได้
ครับ อืม
นะครับแต่เมื่อเราเอามาใช้ในปัจจุบัน เราเสียดอกเบี้ยตัวเองนะครับ
เดี๋ยวคือบางคนนี่ถ้าเผื่อที่ชมรายการนี้อยู่นะฮะถ้าเผื่อใครที่เป็นข้าราชการนี่เขาจะมีเงินเรียกว่าเงินชปค
อ่า
สามารถกู้เงินตายตัวเองมาทำมาหากินได้แต่ก่อนนี้คือตายแล้วค่อยได้เงินแต่คนที่ได้นี่คือลูกหลานแต่ทุกวันนี้คือหน่วยงานนี้เขาใจดี
อ่า ครับ ครับ ใช่ครับ
ให้คนที่ไม่ตายนี่กู้เงินตัวเองได้
ใช่ครับ
อย่างนี้ควรกู้ไหม
ผมให้อย่างนี้แล้วกันครับถ้าสมมติว่าเอาเงินกู้ออกมาแล้วนะครับ
ครับ
ถ้ามาซื้อสินทรัพย์ผมไม่แนะนำ
เอามากู้ซื้อรถยนต์
อันนี้ไม่แนะนำครับ
มาซื้อบ้าน
อันนี้ไม่แนะนำ เพราะมันเป็นเงินในอนาคต
ที่เราต้องใช้แต่มันก็คนใช้ก็ไม่ใช่เรานี่ก็เราตายมันที่ได้เงินก้อนนี้น่ะก็ลูกหลานเป็นคนใช้น่ะ
ที่เราต้องใช้ โอเคสมมุติว่านะครับเรามองอย่างนั้น
ก็เงินเรา
โอเค
แต่มันจะได้ก็ต่อเมื่อเราตายแล้วก็คนที่ได้ก็ลูกหลานเราด้วยตัวเราไม่ได้ด้วยก็กู้มาใช้เองไม่ดีเหรอ
ครับผม ครับ ผมให้ความเห็นอย่างนี้แล้วกันว่าถ้ากู้เงินก้อนนี้ออกมานะครับ
ครับ
เงินก้อนนี้มันต้องออกดอกออกผลเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นเงินเราในอนาคตโอเคเราไม่ได้ใช้
ฮะ
แต่ถ้ามองในสังคมไทยนะครับนั่นคือมรดกให้ลูกหลาน
ครับ อ๋อความมั่นคงของลูกหลาน
นั่นคือมรดกให้ลูกหลานอย่างน้อยๆลูกหลานก็
ครับผม
เราก็เชื่อถ้าเราเป็นอะไรมาลูกหลานก็ยังมีเงินก้อนนี้เพื่อที่จะให้เขาเรียนต่อให้เขาเติบโตในสังคม
อืม อืม ครับผม
นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราดึงเงินก้อนนั้นมาแล้วเอามาใช้แบบที่ผมว่านะเอามาซื้อบ้านเอามาซื้อรถ
ครับ อืม
นะครับผมก็บอกแล้วว่าสินทรัพย์พวกนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้
ครับ
นะครับแต่ถ้าผมกู้มาซื้อตึกหน้าบิ๊กซีเปิดใหม่
เออ
ซื้อตึกแล้วทำธุรกิจหรือให้เช่าอันนี้ผมแนะนำ
อา อันนี้เหมาะ
เหมาะ
ครับผม
ครับผม
ถือว่าเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง
อันนี้เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งหรือกู้มาซื้อทองตอนนี้ทองมันราคาถูก
ครับ
กวาดเลยครับ500 บาทซื้อเก็บไว้เลย
กู้มาสัก500,000เลย
ก็กู้มาเลยซื้อวันนี้แล้วเก็บไว้เลย
ลงทุนซื้อเลย ครับผมอย่างนี้ถือว่าคุ้ม
อย่างเงี้ยโอเค อย่างนี้ถือว่าคุ้มครับ
ครับผม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อาจารย์ไม่พูดถึงเลยคือไม่คิดถึงว่าเราก็มีลูกหลานน่ะ
ครับ
พอเราเกษียณมาแล้วลูกหลานจะไม่เลี้ยงเราเหรอฮะ
อ่า
เราหวังน้ำบ่อหน้าน่ะ
<chuckles> โอเคนะครับ
อย่างเช่นอาจารย์ก็ต้องดูแลท่านผอ.อิทธิพลแบบนี้ครับผมนะฮะ
อ่า ครับผม ครับผมโอเคครับคือผมเรียนอย่างนี้ครับด้วยความที่ สังคมไทยเนี่ยตอนนี้มันเป็นสังคมที่เปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
นะครับเป็นสังคมที่เปลี่ยนไปเยอะคือทุกคนก็ ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องดิ้นผมใช้คำนี้ดีกว่านะครับต้องดิ้น
อ่าดิ้นรน ครับผม
คือบางทีอย่างคุณพ่อผมเนี่ยบอกว่าเออไม่ต้องมาดูแลหรอกขอใช้คำนี้นะครับเอาตัวเองให้รอด
อืม เอาตัวเองให้รอดก่อน
ครับเอาตัวเองให้รอด
อย่ามาไม่ต้องมาดูแลพ่อ
ไม่ต้องมาดูแลพ่ออันนี้คือด้วยความที่คุณพ่อเป็นข้าราชการแต่ถ้า
ครับผมเขามีบำนาญอยู่แล้ว
ใช่ครับแต่ถ้าเราไปมองคนที่เป็นชาวบ้านเป็นเกษตรกร
ชาวนาชาวไร่เกษตรกร
ครับแล้วเราไปหวังลูกแล้วลูกเขาไปอยู่กรุงเทพสมมติเงินเดือน18,000
ครับ ครับ
โอ้โหลูกเงินเดือนตั้ง 18,000ส่งเงินให้หน่อยให้พ่อแม่6,000
อ่า อืม
โอ้ยเขาตายเลยนะครับ
อยู่ไม่ได้เลย
เขาอยู่กรุงเทพเขาตายเลยนะ
คือพูดง่ายๆอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้า
ครับผม
ฮะพึ่งพาตัวเองดีที่สุด
ถูกครับถูกครับ
อัตหิอัตโนนาโถ
ครับ
ครับผม
ถูกครับ
ครับทีนี้ หลังจากเกษียณแล้วเราจะมีการปรับตัวอย่างไรทีนี้เข้าสู่วัยเกษียณทีนี้ครับผม
อ๋อโอเคครับอ่ะ
สุดท้ายเลย
พอเกษียณแล้วถือว่าเราผ่านการออมมาแล้วนะ
ครับผม ครับผมวางแผนเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ เรียบร้อยแล้วคุณจะเกษียณหรือไม่เกษียณถูกบังคับแล้ว
ครับผม
นะครับสิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงครับอาจารย์หนึ่งคือเรื่องของเวลา
ครับ
คนที่บ้างาน จะมีผลมากในเรื่องนี้เพราะเขาจะรู้สึกว่างมาก
อืม
เคยทำงาน
เคยทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต
โอ้โหโอ้ครับอะไรประมาณนั้น
ตอนนี้มันว่าง
แล้วเป็นเจ้านายเดินมามีแต่คนไหว้
เอาไม่ดีเหรอฮะแบบนี้ฮะ โอ
พอเกษียณปุ๊บวันที่หนึ่งวันที่สองว่าง
้ ครับ
เกิดอาการไม่ได้เตรียมความพร้อมครับคือผู้ที่จะเกษียณอายุปี2ปีต้องเตรียมแล้วครับว่าหลังเกษียณต้องทำอะไร
เตรียมใจแล้ว อืม
ต้องมีอะไรทำครับปลูกต้นไม้ไหม
อืม
เลี้ยงปลาไหม
อืม
คือทำในสิ่งที่เป็นกิจวัตรประจำวันให้เพลิดเพลิน
ต้องหางานไว้รองรับตัวเอง
ครับอาจจะเป็นงานอดิเรกสำหรับหน่วยงานราชการ
ควรที่จะไปทำงานอย่างอื่นไหมอย่างเช่นลงสมัครสสลงสมัครสวเป็นนักการเมืองแบบนี้จบมาแล้วมีบารมีอยู่เนี่ยลงสมัครสสแบบนี้เนี่ยเหมาะไหม
นะครับ โอ้อย่างนี้ผมก็ขอไม่คอมเมนต์แล้วกันครับแต่ถ้า
<laughs>
เป็นแบบว่าสมมติว่าคืออย่างที่ผมเรียนนะครับถ้าสมมติว่ารายได้ที่มันเป็นดอกผลเนี่ยมันสามารถรองรับรายจ่ายเราได้เนี่ยก็คืออาจารย์ไม่ต้องทำงานอะ
ครับ ครับ อืม อืมก็กลัวว่างนะ
ใช่ไหมครับอาจารย์มี 30,000
ก็กลัวว่างนะ
ก็แล้วแต่นะครับคือถ้าอาจารย์มองว่าอาจารย์ทำเพื่อสังคม
ครับผม ครับ
ทำเพื่อให้เพื่อชุมชน
อ่า
ทำเพื่อให้ประเทศ
ครับ
โอเคครับอันนี้ไม่ว่ากัน
เห็นบางคนมีไปชวนไปปลูกยางพารา ควรไปไหมหลังเกษียณเนี่ย
อ่า เอ่อ ก็ต้องลงทุนนะครับฉะนั้นก็ต้องวางแผนเรื่องการลงทุน
<chuckles> ครับผม ครับ
ครับผม
พูดง่ายๆว่าคือหลังเกษียณนี่ก็คือต้องเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าก่อนล่วงหน้าสัก2ปีปรับตัวปรับใจปรับความรู้สึกหลังเกษียณแล้วว่าเราจะทำอะไรต่อไปและอย่าปล่อยให้ตัวเองว่าง
ครับ ครับ ใช่ครับ
ควรจะมีกิจกรรมเกิดขึ้นแต่ไม่ควรจะไปโหมงานหนัก
แน่นอนครับเพราะว่าทำไมถึงกำหนดให้เกษียณอายุตอนนี้คือร่างกาย
ครับ อา
มันพอที่จะได้พักผ่อนแล้ว
ครับ
นะครับถ้าเป็นทางพระก็จะบอกว่าถึงเวลาค้นหาตัวเองละ
โอ้ถึงเวลาเข้าวัดแล้ว
คุณ <laughs> คุณถึงเวลาค้นหาตัวเองแล้ว
ครับผม
นะครับนี่คือเรื่องเวลาที่จะต้องเตรียม
ครับ
นะครับสิ่งที่สองนะครับสำหรับคนที่จะเกษียณอายุคือเรื่องของอาหารการกิน
อืม
ต้องเตรียมครับของหวาน
อา ครับผมครับ
น้ำตาล
ครับ
ของมันของเค็มของทอดพวกเนี้ย
การควบคุม การควบคุมอาหาร
ครับจะต้องลดลงละ
ครับผม
ครับเพราะว่ามันก็จะมีผลต่อร่างกาย
อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมใจนิดหนึ่งชอบก็ต้องวางแผนแล้วนะ
ครับผม อืม
นะครับทานได้แต่ก็คืออาทิตย์ละครั้งกำหนดให้ตัวเองเป็นความสุขในชีวิตแต่ถ้าทานทุกวันไม่ได้นะไม่ได้นะวัยขนาดนี้นะครับ
ครับผม อา ครับผม ครับ
ประการต่อไปก็คือเรื่องของต้องออกกำลังกาย ครับวัยนี้ต้องเป็นวัยที่
อืม
คืออย่างเช่นกิจกรรมนะครับเช่นตัดต้นไม้เงี้ย
อืม
ตัดแต่ง